จะรีบไปไหนอะ
ไปสปกพี่ ไปเปลี่ยนสปก 4-01 ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับ
โหยไม่ต้องไปถึงสปก.ก็ได้ ยื่นออนไลน์ก็ได้นะ
จริงเหรอพี่ แล้วผมต้องทำไงครับ
ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่เว็บไซต์ของสปก.แล้วเลือกเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร แล้วกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบ แล้วเลือกคำร้องแสดงความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตร หลังจากบันทึกคำร้องแล้วก็กดยื่นคำร้องไปเลย ก็จะสามารถเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน หรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร
สามารถยื่นความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรของสปก.ในพื้นที่จังหวัดใกล้บ้านท่านได้เลยครับ อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
กลับมาในช่วงสุดท้ายปักหมุดจุดเกษตรนะคะคุณผู้ชมเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะ ช่วงนี้เรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็เป็นกระแสเป็นที่น่าสนใจแน่นอนนะคะทีมงานของเราไม่พลาดนำมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะพร้อมแล้วเราไปชมกันค่ะในช่วงของกระแส Insight ค่ะ
สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.โดยสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ดจัดพิธีมอบโฉนดเพื่อการเกษตรให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ปฏิรูปที่ดินของจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อสนับสนุนนโยบายรัฐบาลที่มุ่งหวังให้ประชาชนสามารถใช้ที่ดินเป็นทรัพย์สินในการสร้างรายได้และเข้าถึงแหล่งทุนอย่างยั่งยืนในโอกาสนี้นายอรรถกรศิริรัตยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีโดยมีนายเศรษฐกิจกระจ่างวงเลขาธิการสปก.นายวัฒนามังทิสารรองเลขาธิการสปก.พร้อมด้วยเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินร่วมให้การต้อนรับและแสดงความขอบคุณอย่างอบอุ่นพิธีมอบโฉนดเพื่อการเกษตรในครั้งนี้สอดคล้องกับนโยบายของคณะรัฐมนตรีที่แถลงต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2566 โดยมุ่งให้ประชาชนมีสิทธิ์ในที่ดินอย่างมั่นคงและสามารถนำเอกสารสิทธิ์ไปต่อยอดเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจและใช้ค้ำประกันสินเชื่อกับสถาบันการเงินได้อย่างกว้างขวางโดยเฉพาะการเปลี่ยนจากเอกสารสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นพื้นที่ที่มีพระราชกฤษฎีกากำหนดให้เป็นเขตปฏิรูปที่ดินรวมเนื้อที่กว่า 1,037,837 ไร่ครอบคลุมพื้นที่ 15 อำเภอ 72 ตำบลโดยสปก.ได้ดำเนินการจัดที่ดินให้เกษตรกรแล้วจำนวน 13,472 ราย รวม 80,192 แปลง คิดเป็นพื้นที่ 670,272 ไร่ แบ่งเป็นที่ดินเกษตรกรรม 662,721 ไร่ ที่ดินชุมชน 7,319 ไร่ และที่ดินเอกชน 232 ไร่ พิธีมอบโฉนดเพื่อการเกษตรในวันนี้ จัดขึ้นพร้อมกัน 2 จุด ได้แก่ จุดที่ 1 โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย อำเภอหนองพอก มอบโฉนดเพื่อการเกษตร ให้เกษตรกรในพื้นที่อำเภอหนองพอก และอำเภอเมยวดี จำนวน 1,000 ราย รวม 1,155 แปลง คิดเป็นพื้นที่ประมาณ 1,592 ไร่ จุดที่ 2 ที่ว่าการอำเภอโพชัย มอบโฉนดเพื่อการเกษตรให้เกษตรกรในพื้นที่อำเภอโพชัย และอำเภอโพนทองจำนวน 1,000 ราย รวม 1,105 แปลง เป็นพื้นที่ประมาณ 9,535 ไร่ รวมทั้งสิ้น 2,000 ราย 2,260 แปลง รวมพื้นที่ประมาณ 20,127 ไร่การมอบโฉนดเพื่อการเกษตรในครั้งนี้ ถือเป็นก้าวสำคัญในการเสริมสร้างความมั่นคง ในสิทธิการถือครองที่ดินให้กับเกษตรกร พร้อมเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ในการพัฒนาอาชีพ สร้างรายได้ และยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน ตามแนวทางการพัฒนาของรัฐบาลชุดปัจจุบัน
การลงพื้นที่ครั้งนี้นะครับ ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านปัจจุบันก็คือท่านอรรถกรศิริลัทธยากรนะครับก็คือท่านมาติดตามแล้วก็เร่งรัดนะครับในเรื่องของการสนับสนุนให้สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเนี่ยได้เร่งดำเนินการแปลงสปก 4-01 ให้เป็นโฉนดนะครับวันนี้เนี่ยก็ได้มาทำการมอบโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับให้แก่เกษตรกรใน2พื้นที่4อำเภอนะครับจำนวน 2,260 รายก็มีประชาชนที่ได้รับโฉนดเพื่อการเกษตรเนี่ยมีความสุขแล้วก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลและของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตั้งแต่สมัยท่านรัฐมนตรีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าท่านเป็นรัฐมนตรีต่อมาถึงศาสตราจารย์ดร.นฤมลภิญโญสินวัฒน์นะครับวันนี้ท่านอรรถกรก็มาสานต่อนโยบายดังกล่าวซึ่งสปก.ก็กำลังสนับสนุนการดำเนินการนี้อย่างเต็มที่ครับตอนนี้เนี่ยจากตัวเลขทั่วประเทศนะครับเป้าหมายเราเนี่ยต้องยอมรับว่ามันมีการดำเนินงานที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับตัวเลขที่เราประมาณการที่จะออกให้ได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ17ล้านฉบับตอนนี้เราทำได้ประมาณ 6.4 ล้านฉบับครับก็จะพยายามเร่งรัดเราตอนนี้ทางสปก.ได้ตั้งชุดเฉพาะกิจที่เรียกว่า Aero Force เข้าไปช่วยนะครับในจังหวัดที่ต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของบุคลากรแล้วก็การเร่งรัดในการทำโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับเบื้องต้นเนี่ยเราได้ออกไปในพื้นที่3จังหวัดที่เป็นจังหวัดที่เร่งรัดก็คือจังหวัดนครราชสีมาอุบลราชธานีแล้วก็สระแก้วนะครับแล้วก็รอจังหวัดอื่นๆที่ถ้ามีความจำเป็นร้องขอมาก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปเร่งรัดในการออกโฉนดจากตัวเลขเดิมที่มีอยู่ประมาณ 3.5 ล้านฉบับตอนนี้เราก็ได้เพิ่มมาอีกประมาณ3ล้านฉบับแล้วครับ
ดีใจที่ว่าเป็นโฉนดแต่กี้แต่ก่อนสิบ่เคยได้ เป็นสปก.บ่คิดว่าสิได้เป็นโฉนดแบบนี้ จ้ะก็ได้ดีใจจ้ะ
ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าที่ดินจะได้มีค่าขึ้นเยอะ รอมานานแล้วค่ะ ก็ ยื่น เอกสารก็นานเหมือนกันค่ะ หลายเดือน ก็ที่รอว่าทางรัฐบาลเขาประกาศทำโฉนดนะคะ ก็ได้ปีหนึ่งแล้วมั้งคะ
เอาเพิ่นก็ว่ามันเป็นค่าหลายเพิ่นก็ว่ามีประโยชน์หลายนี่ล่ะ <laughs> เปลี่ยนเพิ่นพาเปลี่ยนก็เปลี่ยนตัว มันก็ดีก็บ่เปลี่ยนเลยล่ะเนาะค่าหลายกว่ากันแหล้วมีค่าหลายกว่ากันนี่แหละ <laughs>
เฮ้ย
จะรีบไปไหนอะ
ไปสปกพี่ ไปเปลี่ยนสปก4-01 ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับ
โหยไม่ต้องไปถึงสปก.ก็ได้ ยื่นออนไลน์ก็ได้นะ
จริงเหรอพี่ แล้วผมต้องทำไงครับ
ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่เว็บไซต์ของสปก.และเลือกเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร แล้วกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบ แล้วเลือกคำร้องแสดงความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตร หลังจากบันทึกคำร้องแล้วก็กดยื่นคำร้องไปเลย ก็จะสามารถเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน หรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร
สามารถยื่นความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรของสปก.ในพื้นที่จังหวัดใกล้บ้านท่านได้เลยครับ อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
เสียดายมากเลยนะคะ เวลาหมดแล้วแต่คุณผู้ชมค่ะวันนี้เนี่ยสดชื่นมากๆนะคะ เพราะว่าอยู่ท่ามกลางผักเขียวๆแล้วก็กรอบหวานอร่อยนะคะ จากฟาร์มชัยพฤกษ์นะคะ ที่รวบรวมผักสลัดผักไฮโดรโปนิกเอาไว้มากมายเลยทีเดียวต้องขอขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะ และคุณผู้ชมนะคะ สามารถติดตามรายการปักหมุดจุดเกษตรกันได้ ทุกวันอังคารเวลา 15:20 น.โดยประมาณทางอมรินทร์ 34 HD ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ปุ๊กพร้อมด้วยทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.